เอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามาตปานาจะมัญญโมอัปปมาโตจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันโตติ ยุตากาเลนะธรรมาสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับรายการทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด แม่ผมชื่นใจ ชื่นใจยกมือสาธุท่วมหัวครับ พระประธานนั้นองค์สีทององค์ใหญ่มากนะครับ สวยงามวิจิตรเพลิดเพลินจิตใจทีเดียวนะครับไม่ลืมกันครับ นำความเป็นสิริเป็นมงคล มาฝากทุกท่านเช่นเคยครับ ศักดิ์สิทธิ์ เมตตา มหานิยมแคล้วคลาดยิ่งนัก สะดวกสบายที่นี่ วัดเกตุมดีศรีวราราม สมุทรสาคร ไม่ไกลจากกรุงเทพไม่ไกลจากกรุงเทพมาแล้ว ไม่ไกลจากกรุงเทพมาแล้วมีความสุขโชคดีร่ำรวยทุกท่านสมความปรารถนาทุกท่านเฮงเฮงโชคดีโชคดีโชคดีครับ
ก็ได้รักษา